จอร์จ say สวัสดีครับก่อน หันมาลูกละจอร์จเงยหน้าขึ้น
I, I want up the slide. I want back up the slide, you know.
มาเที่ยวทะเลดูนก นก
Uh, wow, man, come down. Oh, Mom, come down.
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนกำลังถ่ายวิดีโอ
Mom can't come upstairs.
ไวไปไหมวะ
Hello? Mama, no, you get off.
เดี๋ยวก่อน
Mom, you get off.
เดี๋ยวก่อนไหม
Ugh, I love candy. I love candy. I love candy. Catchy, catch. Oh, mm.
Come on จอดอุ้ยไอน้ำขึ้นไหมหัวหน้าหัวหน้าเด็กหน่อยด้วยค่ะนี่
โอ้ยยายออกซื้อที่เจ้าหนีหมูกระทะมาทั่วเจ้าหนีหมูกระทะหมูหนีไปอยู่
อ้าวจอร์ดไม่ใส่ใส่เสื้อโค้ทพี่เจี๊ยบลูกฉันลืมใส่เสื้อโค้ทจอร์ด
โคจอด
you you cold or not
ว่าเป็นยังดอกแม่มันให้กินยาแก้ไข
เอามาใส่มาใส่จอร์จี้ว้าววันก็วัน
George, you want your coat? Are you sure Winnie go get her coat? No, thank you. That's better. หูเหลื่อม
หมอกไหมทะเลหมอก
เห็นก่อนเดี๋ยวเราเข้าไปบอกก่อนเขาจำบ่ได้เลยเด้
นี่แหละพี่เจี๊ยบนี่โซนนี่แหละฉันฉันมาโซนนี่แหละมันตรงกับบอดเองนั่ง
Oh, where is coming from? Oh, it's coming. John, run, John, John, run.
จอร์จ stop. <laughs> อ๋อ
What you got there?
Give my nut back.
Give me, give me. <laughs>
Oh, clever boy. Oh.
Thank you, thank you, thank you.
Just a puppy, but a big puppy. Come here.
<laughs>
Oh, so
How you feel?
Nine.
You feel fine? <laughs>
I know. Chill.
Ah.
ไหน โอ้ก็ได้เซล มันตายแล้ว มันได้ปีอันเดียว <laughs> มาลูกหลานมา ตอนนี้น้ำลงจะพามาเก็บหอยจ้า เก็บหอย เก็บหอยจอจี้ได้อะไร โอ้ too small. อืม
Oh, look, Mum.
เออไปไปอย่าเดินเหยียบน้ำไหลดอกเปียก นั่นพี่หนีไปเถอะนายเดินดีๆได้เดี๋ยวลื่นได้ลูกเนี่ย เก็บหอยนะจ๊ะเก็บหอย หอยแมงภู่เก็บหอยแมงภู่
Yeah, sticky. John, touch that. Look. Wait a minute, it's gonna open again.
นี่ นี่หอยแมงภู่อืม
มันตายแล้วนวล
แม่นอยู่บ่ มันจะตายอยู่บ่พี่ มันบ่ตายดอก
โอ้พูดพูดพูดนวลมันพอแล้วพูด
ไหน
โอ้คน
เก็บใส่กระเป๋า
Whoa! Big one. George, get ส่งสิเปีย Too deep.
จอด ขึ้น มาเก็ต
Too deep, George.
จอด ขึ้น มาโนไอ้จอดงั้นมึง
Can I go down?
เป็น
No, can I go down there?
คำต่อต่อ คำต่อมากูไม่มามึง
Baby George, look what Winnie found.
โอ้ยหนาวหนาวเว้ย จอดระวังตกนะลูก โอ้ นี่หอย
เกิดว่ามองนี่แล้วนวลเลยมาเก็บ
เนี่ย
แต่กี่ตอนเลยแม่เลยถ่ายรูปไปเจ้าเบิ่งนั่นเต็มเลยนี่เขาเก็บไปหมดละ
อืม
เขาเก็บไปหมดหรือมันพัดหนี
มันผัดหนีเถอะพี่เอ้ย
Yeah, you need to get little baby one off.
มามา เอา โอ้ย วางกล่องบ่ได้ไม่ได้เอาขามาเว้ย
Get the big one, okay?
Okay.
You don't need a little one.
Can you just pick them off? Yeah, you don't mind.
Pick them up. The baby one coming off, John. Pull the baby one off.
ผัวเจ้าก็สิบ่เห็นคือเก่าบ่นางเจ้าโพสต์ใน Facebook เจ้า ผัวเจ้าก็สิด่าเจ้าในบาทเนี่ย
ใช่ เราไม่ดูหรอกพี่เจี๊ยบ เราไม่เคยดู เราดูด้วยเราดูโฆษณา ให้
I think I saw a fish
Where?
in there
ไหน
moving. I know. I saw it.
มันไปใส่เบิดวะ มีแบบไปเลยได้นี่
See it?
มันโดนน้ำพัดไปหมดแล้วว่ะพี่เจี๊ยบ ดงหอยจะดงหอย
เฮ้ยผม
ดงหอยดงหอย <laughs> มันไม่หลายดอก
หลายแต่ลูกมัน
หลายแต่ลูกมันเด้อหอยแมงภู่พี่น้องเอ้ย ฉันมันมาไม่เคยเจออันหลายๆดอก ตัวใหญ่ๆก็อุตุอะตะดีดอกเด้เนาะ ยิ่ง เก็บยิ่งตะเพลินเลยนี่
I found a blobby red thing and it looks like
ถ้าได้เก็บ
a sea flower. I touched it and it felt.
John, don't go far.
จอด
Come back.
ไอ้นายไม่กลัวนี่ลูกหล่ะ
You get water in your shoes. You did, did you?
จอดไม่กลัวไอเลยที่นี่ หาปูเถอะเราแย่รูตรงไหน จอดหาปูหาปูลูกละ
Matt, Matt.
แม่เห็นไหมรองเท้าเห็นไหมจอดมันเปียกลูกไอ้นายช่วยแม่เก็บหอยนี่
Whoa.
ยิ่งเก็บยิ่ง เพลินเด้อ
Water, that is Baby John, look what Winnie got.
Can't really take a swim.
มันไอ้หยังนั่น
Sea flower.
อะไร ซีฟลาว
Eh, does it open instantly?
พอแล้วพี่จับ
You need to wait a bit.
พอแล้วหาปูที่นี่ ไหนปูมันอยู่ยังไงพี่ ได้แล้วหนึ่งคุถังนะโอ้เต็ม
I want to catch a fish. Mom, I want to catch a fish. I want to catch a fish.
กลับบ้านแล้วได้เต็มตะกร้าแล้วบ่เห็นปู ว้าว very big จอจี้ตัวตะย่านบ่ป้าดาวป้าดาว
John, give me your fishing net.
เจ้าไม่กล้าจับนี่ลูก มันตายแล้วว่ะพี่เจี๊ยบ
Oh. There you go, George. Put on your hand.
That's so water so big. Water so big.
เอามันคือตัวแข็งเปิ๊กปานนั้น เอา
It's from our eye.
มันเป็นจังได
English fisherman.
เหลือแต่ตัวน้อยๆตัวใหญ่หายหมด
That's the same starfish, I think.
เห็นปลามันวิ่งอยู่จะกิน
My my pinky one.
น้ำลงหลายหลายอย่างละลึกแล้วนี่น้ำลงหลายแล้ว
My mud, my precious mud. I found my mud.
มีแต่หอยพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันตัวน้อยๆตัวใหญ่มันหายไปไหนหมด เต็ม หอยแมงภู่แต่ว่ามีแต่น้อยๆมันตายนี่ เต็มไป ตัวใหญ่มีนี่นี่เนี่ย เอามันคือหายไปไหนหมด ดีไซเนอร์พี่เจี๊ยบ
ฮอตจักรแล
Who wants to go clean their hands with me?
Go sit next to your mommy there.
มานั่งนี่นาย
Go sit next to your mommy.
นี่นั่งตรงนี้